Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับ ผมอิงอันดา มาเพื่อบอกว่าผมจะพาไปออกคลิป หลายคนสายหน้าสงสัยจะบ้าเขาให้อยู่บ้านยังจะบ้าไปออกคลิป ไม่ต้องห่วงนะผมไม่ได้ว่า ไม่ต้องสายหน้าแค่จะพาไปเที่ยวทริป ดูคลิป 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 ส่วนเที่ยวเกาะผ้าจังหวัดพังงา น้ำใสเพลินตา หาดน้ำสวยเพลินใจ นั่งเรือหางยาวพี่น้องชาวประมงตั้งเป้ามุ่งตรงหาดทรายขาวฟ้าใส สี่สิบ นาทีเรือแล่นถึงเกาะอาสวยจำเพาะเกาะผ้าสุดใช้ไล เมื่อก่อนเกาะผ้าเคยมีต้นไม้เรือแล่นผ่านไปพอได้ พักหลบภัย
It sound right, boy.
คลื่นยักษ์ทันลมต้นไม้ล้มหายเหลือเพียงหาดทรายอยู่กลางทะเลแสนใกล้เหลือเพียงหาดขาวสันทรายกลางน้ำสวยสดงดงามไม่นานอาจจมหายไป จุดดำน้ำดูปลาปะการังน้ำตื้นใสจังมาได้ต้องมารัวๆอันซีนพังงาต้องมานะครับยินดีต้อนรับทุกคนที่อยากมาทัวร์ ขอบคุณคลิปจาก The Snap Thailand อยากได้งานสวยเจ้านี้ดีชัวร์อยากเที่ยวพังงาจงมาอย่าช้าสอบถามราคาได้ที่เขาหลักวันเดอร์แลนด์ทัวร์ทัวร์ โควิดยังอยู่ต้องสู้กันต่ออย่าถอยอย่าท้อสักวันต้องมีข่าวดี วันนี้จบแล้วต้องแจจากจอนขอลาไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
It sound right, boy.